พากันไปที่เมือง Irvine ที่รัฐ California สหรัฐอเมริกานะครับที่โน่นเนี่ยตอนนี้มีการปรับปรุงรถที่ใช้กวาดถนนในเมือง
ครับ อือฮึ
มาเป็นรถไฟฟ้า 100% แล้วครับ
อืม
เมือง Irvine อยู่ที่ California
ครับ
นะครับตอนนี้เขามีการเปลี่ยนรถกวาดถนน
ครับพี่
จากเดิมเป็นรถสันดาปก็มาเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้านะฮะเป็นรถรุ่น
ครับ
Dulevo D-Zero Plus โอ้โหชื่อยี่ห้อไม่รู้จักเลย
อืม
<laughs> มันน่าจะเกิดเป็นแถวๆนั้นล่ะ
คือรถเพื่อการเฉพาะกิจเนี่ย
ฮะ
ชื่อเราไม่รู้จักทักเจ้าพี่
ใช่
ก่อนหน้านี้ประเทศไทยอะมีรถอะไรของกลุ่ม เขาเรียกรถดับเพลิง
ฮะ
ที่เข้ามาสั่งเข้ามา
ใช่
ผมไปยืนดูยี่ห้ออะไรวะ
<laughs> โดยปกติแล้วรถกวาดถนนเนี่ยเขาจะใช้รถบรรทุกคันใหญ่ๆแล้วก็ใส่ไอตัวแปรงกวาด
ครับ ตัวแปลงกว่าตัวดูด
แล้ว ก็ถ่างมันออกยื่นข้างๆแล้วก็วิ่งไปแปรงแล้วก็หมุนดูดเอาเก็บเข้าไป
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะทีนี้ ที่เมือง Irvine เนี่ยเขาบอกว่าไอ้รถคันใหญ่ๆอย่างนั้นเนี่ยมันใช้งานได้ค่อนข้างไม่คล่องตัวแล้วมันทำงาน
ครับ มันเข้าซอกซอยไม่ได้ทั่วถึง
ได้ไม่ตลอดทั้งวันด้วยมันเกะกะการจราจร
ครับ เข้าใจ
เขาก็เลยออกแบบใหม่ครับเป็นรถคันเล็กๆอันนี้คันเล็กแบบระดับเดียวกับพวกรถกอล์ฟรถ
อ่าฮะ
city car เลย
อือฮึ
นะคันเล็กๆเลยแล้วก็ทำให้ไอ้ชุดกวาดถนนเนี่ยมันอยู่ด้านหน้าแทน
ขยับมาอยู่หน้าแล้วก็มันกางออกได้กางออกได้
นะฮะ ใช่ คือปกติรถที่เป็นรถสันดาปเอามาทำเป็นรถกวาดถนนไอ้ชุดมอเตอร์ไม้กวาดมันก็ต้องมีแบตเตอรี่ต่างหาก
ครับ อ่าฮะ
มีมอเตอร์ต่างหากมีระบบควบคุมต่างหาก
ครับ
คราวนี้เป็นรถไฟฟ้าก็ใช้แบตเตอรี่ชุดเดียวกันกับรถเลยนะฮะก็สะดวกดีนะครับแล้วไอ้ตัว
ชุดเดียวกันเลยอืม ครับ
ชุดแปลงปัดเนี่ยอยู่ด้านหน้าเนี่ย
ครับ
มันสามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้ด้วย
มันขยับได้มันขยับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาสมมติเราวิ่งเราขับรถตามถนนเนี่ย
ล้อซ้ายล้อขวา
ถนนล้อขวาล้อซ้ายเนี่ยมันก็ขยับให้เอียงแล้วดึงมันจะกวาดม้วนดึงเข้ามาแล้วก็เข้าเครื่องดูดไป
ใช่ ใช่ ใช่ครับนะฮะมันจะทำให้การกวาดถนนหรือการกวาดทำความสะอาดถนนเนี่ย
อ่า ครับ
มันคล่องตัวกว่าเดิม
ครับ
นะฮะแล้วก็เข้าตามซอกซอยเท่าตามมุมแคบก็ได้ นะฮะ
ครับ
เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับได้โชว์รถคันนี้นะครับแบบเป็นการฉลอง
ครับ
ทางจักรยานใหม่ของเมือง Irvine ด้วย
อ่าฮะ ครับเอาไปวิ่งทางจักรยาน
นะฮะซึ่ง ไม่ทำความสะอาดทางจักรยานจะได้สะอาดนะปั่นโชว์
<laughs> อ่า
นะฮะโดยเขาบอกว่ารถกวาดถนนไฟฟ้าคันนี้นะครับ
ครับ
คันเดียวนะ
ครับ
ลงไปวิ่งแทนรถ บรรทุกเดิมเนี่ย
ครับ
จะสามารถลดการปล่อยคาร์บอนลงได้18เมตริกตัน ในระยะเวลา1ปี
อืม ต้อง
เยอะไหมฟังดูเยอะนะเมตริกตันแต่จริงๆไม่เยอะหรอกถ้าเทียบกับรถยนต์สันดาปที่วิ่งตามท้องถนนก็คือเหมือนเอารถหายออกจากท้องถนนเนี่ย4คัน
เยอะเยอะเยอะไม่ติด ก็โอเคก็ถือได้สี่คันอ่ะปีหนึ่งเออก็ยังดี
1 ต่อ 4 1 ต่อ 4ซึ่งอันเนี้ยผมว่าโลกเราเนี่ยกำลังปรับตัวไปในทางนี้ก็คือพวกงานเล็กๆน้อยๆอย่างพวกที่ไม่ต้องการความเร็วไม่ต้องการสมรรถนะสูงแล้วต้องการคันเล็กๆเพื่อให้มันไปได้
ครับ ครับ
ก็อย่างรถกวาดขยะรถขนของรถขนขยะ
อืม
รถเก็บขยะอะไรเงี้ยผมว่ารถพวกนี้นะเป็นรถไฟฟ้าให้หมด
ครับพี่ สนับสนุนครับเพราะว่าจริงๆแล้วรถกลุ่มที่เป็นงานเฉพาะกิจหรืองานที่เป็นรูทีนงานประจำอ่ะ
นะ ครับ
ผมว่าเหมาะสุดกับการใช้รถไฟฟ้าเพราะอย่างที่บอกครับเราไม่ต้องคำนวณเรื่องอะไรเรื่องการใช้พลังงานว่าวันหนึ่งจะไปชาร์จนานเท่าไหร่หรือวันหนึ่ง
ครับ
จะวิ่งไปตรงนี้จะแบตหมดก่อนไหมเพราะอันนี้เป็นงานที่คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องวิ่งวันนี้วันละ10 โลสมมตินะวันละ10 โล
มันมีเส้นทางประจำ
เส้นทางแล้วมันต้องไปต้องกลับมาที่เดิม
ครับ
ที่ชาร์จคุณก็กลับมาชาร์จที่เดิม
ถูก
คุณแค่คำนวณว่าวันหนึ่งรถคุณต้องวิ่งได้มากกว่า10โลสมมตินะสมมติ10โล
อืมฮะ
มากกว่าคุณทำงานต่อวันเนี่ยระยะเท่านี้แบตเท่านี้ให้แบตมันพอ
ใช่
กลับไปชาร์จที่เดิมก็จบก็คือกลางวันทำงานหรือสมมติว่ากลางคืนก็ได้กลางคืนทำงานกลางวันก็จอดชาร์จ
ใช่ ใช่
คำนวณพวกนี้รถพวกนี้ครับที่เป็นอะไรที่เป็นประจำเป็นเส้นทางเดิมๆเนี่ย
ใช่
หันมาใช้ กับไฟฟ้าจะเหมาะ
รถไฟฟ้า แล้วมันจะช่วยเรื่องลดมลพิษเพราะว่าไอ้รถพวกนี้ถ้าเป็นเครื่องยนต์สันดาปเดิมเนี่ยบางทีมันต้องเร่งเครื่องช่วงที่มันกวาดมันปั่นมอเตอร์แรงๆต้องเร่งเครื่อง
ครับ ครับ อ่าฮะ เอา เลยอะเสียงเร่งไฟปั่นไฟ
โอ้ ทั้งเสียงทั้งควันทั้งกลิ่นมันจะมาหมดแต่คันนี้เงียบ
ครับ จะมีเสียงหนึ่งผมเคยได้ยินกลุ่มพวกเนี้ย
เสียงอะไรฮะเสียงอะไรฮะ
ตืดตืดตืดเตือนนะเสียง
<laughs> เสียง
ไซเรนเตือนอ่ะมัน
อ๋อเสียงบอกว่าอยู่มาแล้วนะ
จะดังเนี้ยตืดตืดตืดเหมือนเวลาเราไปเดินห้างสรรพสินค้าที่เป็น store ใหญ่ๆอ่ะ
นี่
ก็จะวิ่งมาทีเลยได้ยินเสียงตืดตืดตืดเตือน
ครับ แล้วเขายังออกแบบให้รถคันนี้นะครับด้านบนเนี่ยเป็นเครื่องกรองด้วยนะ
ครับ ก่อนปล่อยไงก็คือดูดเวลาเราดูดมามันมีฝุ่นควันเขาก็ปล่อยไปให้มันสะอาดไง
ฮะ ไม่ มันดูดอากาศรอบๆมาเลยกรอง
อืม
PM10 PM 2.5 ในตัว
อ๋อโอเค
คือเป็นเครื่องฟอกอากาศเคลื่อนที่วิ่งไปตามเมืองในตัว
อืมนอกจากทำความสะอาดพื้นแล้วก็ฟอกอากาศไปด้วยอ๋อโอเคดีเลย
แล้วมีอย่างนี้เยอะๆทั้งเมืองนะผมว่าโอ้โหอากาศดีขึ้นมากเลย
ครับ ครับ
นะครับก็น่าสนใจนะครับประเทศไทยน่าจะดูเป็นแบบอย่างผู้ว่ากทม
ครับ
เอารถแบบนี้มาทำเป็นต้นแบบให้พวกแบบลาดกระบังทำให้ก็ได้ใช่ไหมครับ
จริงๆเราให้กับนักศึกษาหลายๆสถาบัน
นักศึกษาออกแบบเนี่ยสถาบัน
คณะวิศวกรรมหลายๆหลายคณะเนี่ย
เยอะแยะเลยนะครับออกแบบมาเลยแล้วก็ทำออกมาเนี่ยนะฮะแล้วก็ใช้กันในเมืองเราเนี่ย
ลองปรึกษาดู ครับ ครับ
มันก็จะช่วยให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูดียิ่งขึ้น
ครับ
นะครับฝากไว้ด้วยนะครับนี่คือระบบดีๆที่เมืองนอกเขาทำอยู่กันตอนนี้ที่
ครับ
California
ครับ